อ่ะแล้วไงต่อครับผม
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ตัวนี้มันเรื่องอะไรครับ มาไม่ทัน
ไม่รู้เหมือนกันครับผม อ่ะโอเคต่อเลยครับผม
ก็
เรา
คือเรื่องคนที่คุณแฉมิสกินี่คือเรื่องจริงไหมอ่ะ
คือเรื่องจริงยังไงครับ
อันนี้ว่าเรื่องที่ เรื่องจริงที่แบบที่คุณไปล้อเหมือนคุณไปล้อเขาเหมือนคุณไปรุมแกล้งเขากลั่นแกล้งอะไรเงี้ยครับ
กลั่นแกล้งอะไรอ่ะ
กลั่นแกล้งก็เหมือนแบบเหมือนล้อเขาแบบ เหมือนหนี้สินอะไรเงี้ยครับหนี้สินเกี่ยวกับหนี้สินอะไรเขาอะครับแล้วคุณจะไปยุ่งกับหนี้สินเขาทำไมอ่ะ
ผมไปแกล้งเขายังไงอ่ะก็เรื่องจริงเขาเป็นคนโพสต์เองอ่ะเมื่อกี้ผมก็เอามาพูดเองนี่ผมพูดหมดเลยนะพูดในสิ่งที่เขาเขียนนี่
เอางี้เหมือนคุณแชร์จอมาประจานเขาเอาอย่างนี้ดีกว่า หรือไม่จริงอ่ะคนเนี่ยคนดูอยู่ 299 266
ประจานเรื่องอะไร อ่า ประจานเรื่องอะไรแล้วมีใน YouTube อีก300ประจานเรื่องอะไร
เหมือนคุณทำให้เขาเหมือนเป็นตัวตลกในเกม
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ในดิสคอร์ดอะ
พี่ชายมีปัญหาการออกเสียงไหมครับ คายลิ้นและพูดให้ชัดถ้อยชัดคำไม่ได้หรอ หนุ่ม
แล้วสิ่งที่
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อยู่ใน
มิสสาคิยังมีอาหวังส่วนเมเม่มีพี่ซุส
แล้วสิ่งที่มันอยู่ในหน้าจอมันไม่จริงยังไงอ่ะผมไปบิดเบือนอะไรอ่ะมันมีอะไรบิดเบือนอ่ะ
ก็บิดเบือนทุกตรงอ่ะบิดเบือนทุกตรงอ่ะ
เช่น
เดี๋ยวผมดูให้อ่ะตรงวงเงินเนี่ยอ่ะ วงเงิน AIS อ่ะ
วงเงิน
คุณเยอะวงเงินอย่างนี้ธนาคารอ่ะนี่ธนาคารอ่ะนี่ธนาคารอ่ะ
วงเงิน AS เมื่อกี้ยังไม่ได้พูด
ก็คือมันอ่ะ
บิดเบือนยังไงครับ
บิดเบือนตรงตัวเลขครับ คุณพูดตัวเลขผิดอ่ะ
บิดเบือนตัว พูดตัวเลขผิดยังไงอ่ะ
เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไรอ่ะตอนนั้นอ่ะคุณพูดใหม่เลย
896,595,897 บาท จากยอดหนี้ 2,999,146,256 บาท
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
เขาไม่ได้ล้อเขากำลังชื่นชมอยู่
เอางี้เหมือน
เพราะเจ้าของโพสต์เอง
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
เอาผมพูดตรงๆนะเอาผมพูดตรง
ไอลาวมุงบอกกูมาเดี๋ยวนี้ พี่ปดจ้างมุงมาเท่าไหร่ นี่กูโดนละครลิงใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
แต่ไม่เป็นไรครับผม รักพี่ปด
ครับหลังเหมือนกันครับอ่ะบิดเบือนตรงไหนครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
แอมออโอ๊ตอัพอีแอมอาอัมอีแอลอัพอุกอุกอักออกออกเอ็ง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 ออกออกออก
เอา
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
งี้ดีกว่าครับคือคุณ
สำคัญตัวอยากเป็น somebody แต่เป็นได้แค่ nobody
เดี๋ยวอ๋อยปิดไมค์ก่อนนะอ๋อยอ่ะ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ทีละคน
ลิ้นจุกปากเล่นไฟแม็กเลโก้กับมิสากิชัว
เนี่ยทำไมทีปกติแม่งไม่มี
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ลิ้นเป็นไรวะ ลาบอะตัวตลก
มา
โอเคครับอ่ะ
ตรงไหนบิดเบือนครับผม
ก็ตรง เอางี้คุณเหมือนพูดแฉเขาอ่ะพูด
ไม่ใช่เดี๋ยวไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรื่องจริงนั่นแหละ แฉเขาอ่ะ มันทำให้เขาเป็นตัวตลกในสังคมเนี่ยเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่เอาที่เมื่อกี้บอก
หรือไม่จริงหรือไม่จริงหรือไม่จริงหรือคุณไม่จริง
ไม่จริง
หรือไม่จริงเอาไม่จริงตรงไหนเอาไม่จริงตรงไหนไม่จริงตรงไหนเอาไม่จริงตรงไหนคุณพูดมาก่อนนะ
ไม่จริงที่เมื่อกี้บอกตัวเลข อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้พูดเรื่องตัวบอกผมไปบิดเบือนตัวเลขเอาเรื่องที่ผมบอกว่าผมไปบิดเบือนตัวเลขให้จบก่อนค่อยไปอันอื่นไม่ใช่เงิบแล้วเปลี่ยนเรื่อง
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อ่า
ออกไปลาว ออกไปพ่อแม่อุตส่าห์ตรากตรำทำงานที่นิคมอุตสาหกรรมแหลมฉบังส่งเงินให้ใช้ชีวิตอยู่กับอายแบบสุขสบายแค่นี้ยังทำไม่ได้ กลับไปทำงานก่อสร้างไปลาวห้องรูหนูอิดเปลือย
อืมอ่ะ
อ่า
บิดเบือนตัวเลขตรงไหนครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
จะฟังคนประสบความสำเร็จอาหวังอย่างมันไม่ได้หรอก
เฮ้ย
ไปฝึกออกเสียงเลยนะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อืมอ่ะบิดเบือนตัวเลขยังไงครับมา
บิดเบียนตัวเลขตรงที่แบบเหมือนคุณพูดไม่หมดอ่ะ
พูดไม่หมดเรื่อง อะไรที่พูดไม่หมดมีอะไรตรงไหนที่พูดไม่หมดอ่ะนี่ธนาคารตรงไหนที่พูดไม่หมด
เรื่องหนี้ ธนาคารครับ ที่หนี้ธนาคาร ตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นตรงไหน
ตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นตรงไหน
ก็ตรงนั้นนะครับ
ตรงนั้นน่ะคือตรงไหนอธิบายมาดิครับอ่ะ
ตรงที่คุณเพิ่งพูดเมื่อกี้ ตรงที่ ตรงที่คุณเพิ่งพูดเมื่อกี้อะ
ผมพูดเมื่อกี้คุณบอกว่าผมบิดเบือนตัวเลขแล้วบิดเบือนตัวเลขตรงไหน
ก็ถูกตรงอะ
ทุกตรงตรงไหนอ่ะเมื่อกี้ผมบอกเลยนะ 896,595,897 บาทอ่ะนี่นะครับอ่ะ
อ่ะ
เอาแค่เลขเนี้ยอ่ะตรงไหนที่บิดเบือนตัวเลข
ไม่ล่าสุดอ่ะล่าสุดเขาอาจจะไม่ใช่เลขตัวนี้ไงนี่ธนาคารเขาอาจจะลดลงมาแล้วไงเข้าใจปะ
อะไร คุณบอกว่าผมบิดเบือนตัวเลขบิดเบือนตัวเลขยังไงแล้วโพสต์นี้มาจากเขา
ก็รู้ว่าพวกนี้มันจะเขาในปัจจุบันอ่ะปัจจุบันอ่ะปัจจุบันคุณรู้ไหม
เอ้ย เราเล่าเรื่องว่าตอนวันที่16ตุลาเขายังติดหนี้อยู่เท่าไหร่ อันนี้มาจากไหนครับอ่ะบิดเบือนตัวเลขตรงไหน คือตัวนี้มันโพสต์ของเขานะ บิดเบือนตัวเลขยังไง ถ้าบอกว่าผมเข้าใจผิดขอโทษแค่นั้นแล้วไปเรื่องอื่น
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
เอาผมเข้าใจผิดอ่ะเรื่องนี้ผมเข้าใจผิด
ทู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 มะรึงคายลิ้นก่อนค่อยพูดเดมะรึง โดนบ่อมปอลอซื้อยศนางแบบพี่สิตางครับ
แปะสลิปได้เลยครับ คุณเซเต้
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อย่างชอบมีอย่างอื่น ให้เลือกเป็นแต่สไลด์หน้ามาเป็นตัวตลก
โอเคอันนี้ยังไงอันนี้คือเราไม่มีหลักฐานเราพูดมั่วๆใช่ไหมถูกไหมเราบิดเบือนถูกไหม
ก็ปัจจุบันเขาไม่ใช่เลขตัวนี้แล้ว
ถ้าบิดเบือนเราขอโทษ
เอาก็ปัจจุบันเขาไม่ใช่เลขตัวนี้แล้วไงครับ
คุณบอกว่าผมบิดเบือนตัวเลขในภาพ แล้วตัวเลขในภาพเป็นเลขอะไรอ่ะตัวเลขอะไรคุณบอกให้ผมอ่านตัวเลขผมอ่านให้คุณฟังสองรอบถูกไหมอ่ะพออ่านให้ฟังสองรอบแล้วผมไปบิดเบือนตรงไหนเมื่อกี้บอกว่าตรงนั้นอ่ะแล้วพอผมซักแล้วคุณก็บอกว่าผมเข้าใจผิดเองผมขอโทษอ่ะขอโทษชัดๆเมื่อกี้โดเนทแทรกมา
ครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ตัวนี้มันวัตถุดิบชั้นดีเลยนิครับ
ครับใช่ครับอ่ะ ขอโทษมาครับผมแล้วจะได้เปลี่ยนเรื่อง
ทำไมผมต้องขอโทษนะครับฮัลโหล
อ้าวก็คุณบอกผมบิดเบือนน่ะอ้าว
ผมถูกตลอดอะ ทำไมผมต้องขอโทษ
เฮ้ยไม่ได้ถูกตลอดไม่ได้ถูกตลอดถ้าถูกตลอดเมื่อกี้ไม่ต้องขอโทษหรอก
ผมถูกตลอดครับ
ถูกตลอดยังไงอ่ะ
คุณรู้จักว่าเดียเตอร์ถูกตลอดอะเดียเตอร์ถูกตลอดนะใช่ไหม
ไม่รู้จักอะใครอะ ไม่เอาดิไม่เอาดิ
งั้นคุณก็ไม่ต้องรู้จักอะ
ไม่เอาดิเราพอเราเงิบแล้วเราอย่าแกล้งบ้าอย่างนี้ดิ เอ้าเราขึ้นมาคุยดีๆไม่ใช่เหรอ
อะไรคุณแกล้ง บ้าอะไร
แกล้งบ้าเนี่ยอะไรอะไรเดียเอิร์กอะไรถูกตลอดอ่ะแล้วผมไปบิดเบือนตรงไหนอ่ะ
อะไร ก็บิดเบียนครับก็มันตอนนี้มันไม่มีตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วเอาไอ้หน่ว
เอาดิ บิดเบือนยังไง
ตอนนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้ว
มันไม่เหมือนเดิมยังไง
มันไม่เหมือนเดิมครับก็ไม่เหมือนเดิมก็เขาลดลงมาแล้วไงนี่ธนาคารเขาอะแต่บอก นี่คุณสมองคุณโหลดช้าหรือประมวลผลไม่ทันอ่ะ
สมองโหลดช้ายังไงก็อันนี้คือการเล่าเรื่องเราเล่าถึงว่าวันที่26ตุลา นี่คือกำลังเล่าเรื่องนะ
ครับ
อะไร อะไรเนี่ย
ครับ
อ่ะบิดเบือนตรงไหน
คุณเก่ง
บิดเบือนตรงไหนครับ เราบิดเบือนตรงไหนให้ผมพูดงี้ไหม
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อ่า
อีอัพแอมอาร์อองไอแอลอะอูแออูอไออไออไอ
อ่ะเร็วบิดเบือนตรงไหน
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
จะบิดเบี้ยนอะไรไอ้ลาว ออกไปไอ้ลาว ไอ้วัตถุดิบราคาถูกไอ้ยนอ่าวลิ้นเปลี้ยบิดเบี้ยนแบบนี้ บิดเหี่ยแม่มึงได้เลยนะ ไป up skill พูดให้ได้เท่าชินโน่ก่อน
บิดเบือนตรงไหนอ่ะมาเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อ่า
เฮ้ย
ผมขอคุยกับมันได้ไหมครับ
เอางี้ผม
ผมมีเรื่องจะมาสอบถามครับ ถ้าพี่ปดพูดเสรถแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนครับอ่ะผมไปบิดเบือนตรงไหนครับมา
ครับ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
เสียดายตังค์เสียดายเวลาไหม นอกจากจะลิ้นจุกปากแล้ว ยังอ่านหนังสือไม่แตกฟังไม่ได้ศัพท์
โอเคครับขออย่างเดียวอ่ะขออย่างเดียวพอเราเงิบเราขอโทษแค่นั้นเราไม่ต้องทำตัวปัญญาอ่อน
อ่า ได้ได้ได้ครับ
บิดเบือนตรงไหน
เอ้าก็คุณบอกให้ผมขอโทษนี่
ไม่ผมไปบิดเบือนตรงไหน
ก็คุณบอกให้ผมขอโทษเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ไอ้ลาวหัดปั่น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 โอเคผมอ่านให้นะครับขอโทษเพราะอะไรที่ให้ขอโทษเพราะขอโทษเพราะอะไร
อ่ะฟัง
ลองให้มันพูดว่าเลี้ยวขวาไปห้วยขวางหน่อยครับไออิดเปลือยไม่รู้อย่างที่ทำที่สูงเสียเวลาดูประวัติบุคคลที่ควรยกย่องในสังคมไทยเดี๋ยวผมอ่านให้ฟังนะครับ บิดเบือนยังไงอะครับถ้าจะขอโทษอะเราต้องรู้สิ่งที่เรา <laughs> สิ่งที่เราทำไม่ถูกกันเด้ผมไม่บิดเบือนตรงไหน
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
ก็บิดเบือนตรง
อี้อองอูดคำอ้าห้วยขวางอ่อยอัพ
พูดคำว่าห้วยขวางหน่อยได้ไหมครับ ฮัลโหล
ครับว่าเอาว่า
พูดคำว่าห้วยขวางหน่อยได้ไหมครับผม
ทำไมผมต้องพูดอ่ะ
ไม่พูดก็ไม่เป็นไรงั้นผมไม่บิดเบือนตรงไหน
ก็บิดเบือนตรง
ถ้า
ตรงปัจจุบันมันไม่เหมือนเดิมแล้วไงครับก็ใช่ไงตรงปัจจุบันไม่เหมือนเดิมแล้ว
เอ้ย อันนี้มันเป็นการเล่าเรื่องมันเป็นการเล่าเรื่องครับเรื่องนี้เดี๋ยวปัจจุบันยอดเหลือเท่าไหร่มันจะมีในภาพต่อไปคุณยังฟังไม่จบเลย แล้วอยู่ดีคุณมาแทรกบอกว่าบิดเบือนเนี่ยนะ
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
โดนจ้างมา300เล่นซะเนียนเลยนะ ไอวัตถุดิบเกรดต่ำ
โอเค
ครับอ่า
มันเป็นการเล่าเรื่องครับนี่ครับตัวสไลด์มี70ภาพ ตัวสไลด์มี73ภาพมันเรียงลำดับเรื่องมานี่ มันเรียงลำดับเรื่องมาแล้วตอนนี้มันเพิ่งถึงภาพที่เท่าไหร่เองมันเพิ่งถึงภาพที่18แล้วคุณมาบอกบิดเบือนอะไรปัจจุบันตัวเลขไม่เหมือนเดิมมันใช่เพราะว่าอันนี้เราเล่าถึงไทม์ไลน์เดือนตุลา เฮ้ย ผมไม่บิดเบือนอะไร ถ้ารู้สึกว่าเงิบไปต่อไม่ถูกแล้วผมขอโทษผมเข้าใจผิดจะได้ไปเรื่องอื่น
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
อ่า
เอาอีกแล้ว พี่พอโดเงียบๆก็แบบนี้ตลอดเลย พี่ปด เนี่ย เดี๋ยวพอ160,000ก็ออกจากดิส
โอเคครับเพย์บอย
เดี๋ยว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 อ่ะฟัง
มึงรู้ไหมที่มึงขึ้นมามึงไม่ได้อะไรเลย นอกจากเพิ่มยอดโดให้ดิสนี้ แถมมึงยังกลายเป็นตัวตลกอีก
ได้ครับอย่างน้อยก็ได้เดี๋ยวได้ออกข่าวปดทีวีครับผม
อ่ะครับว่าอ่ะ
บิดเบือนยังไง
ต่อมา
มันบิดเบือนยังไงมันบิดเบือนยังไงยอดปัจจุบันไม่ใช่นี้ใช่ถูกต้อง
เอาผมก็พูดไปแล้วไง ไม่ใช่ไงก็มันนี่มันเดือนตุลาไงอ่ะ คุณถูกอ่ะคุณถูกตลอดนะคุณถูกตลอดนะ
เดี๋ยว เอ้ยไม่ใช่ดิ
คุณถูกตลอดคุณเก่งอยู่แล้วไง
ถ้าผมถูกตลอดขอโทษผมดิอยู่ดีๆมาบอกผมบิดเบือน
เออเอาผมขอโทษนะขอโทษคุณเก่งอยู่แล้วไงอ่ะคุณ
ใช่ไง
อ่ะคุณเก่งอ่ะคุณเก่งอ่ะคุณเก่งดิ
ถ้าผมไม่เก่ง คุณไม่ต้องมาขอโทษผมสองรอบหรอกเนี่ยขอโทษสองรอบแล้วเนี่ย
เก่ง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 เออเพราะคนเก่ง
ก็ใช่ไง
เออเก่งครับเก่ง
ก็ใช่ไงก็เก่งก็ถูกแล้วไง
เออก็เก่งดิเก่งดิอ่ะผมขอโทษคุณแล้วอ่ะเรื่องต่อไปมา